อันแน่แอคชั่นด้วย ดวงแก้ว
อะไร
เคยฟังเพลงติ๊กชิโร่ไหม
ไม่เคย
เกิดไม่ทันเลยสิ
แสดงว่าแก่แล้วล่ะสิ
เคยฟังแต่ก็เกิดไม่ทันเหมือนกัน มามามาจอยกันจอยกัน มาสิมามาเจอกันเจอกัน ลองได้แค่นี้
ไม่จงไม่จอยฉันนะออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ออกไปไม่ได้เพราะเข้ามาแล้ว เอ็นซ้ายนิดนึง
เห็นทำไมอ่ะ
หัวใจเราได้ตรงกัน ค่อยๆลงมานะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเหยียบหัวใจพี่
นี่ไงเหยียบไปเลย
โอ้ยเจ็บจังเลย
ปัญญาอ่อน แม่จะขำทำไมเนี่ย
ฉันอยากได้เธอเป็นเมียดวงแก้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะออกไป
ตะขวดไม่ต้องขึ้น ผมจะร้องเพลงใหม่
โอ้ยวันนี้มีเพลงใหม่ด้วย
เรื่องของผมผมโตแล้ว ผมทำอะไรก็ได้ อันแน่ ตั้งแต่โตเป็นสาวนี่พูดยากนะเราอะ สิวขึ้นเต็มเลย มาเดี๋ยวพี่บีบสิวให้
ไม่ ตลกเราไม่ใช่เพื่อนเล่น
ฉันรักเธอเฝ้าเพ้อเฝ้าฝัน เธอรักฉันเฝ้าฝันเฝ้าเพ้อ
เข้ามาสิแทงไม่ไส้ไหลเนี่ย
ขอ อะไร จะทำอะไรนะ
จะแทงไง
โอ้ยหนูไม่ต้องแทงพี่อยู่เฉยๆเดี๋ยวพี่แทงเอง แทงอกแทงใจ วันนี้ พี่ร้องเพลงนิ่ง ขอให้หนูรับพี่หน่อยได้ไหม
ไม่
นิดนึง
ไม่รับ
รับเถอะ
ไม่รับออกไปเดี๋ยวนี้นะโรคจิต
ฉันรักเธอเฝ้าเพ้อเฝ้าฝัน เธอรักฉันเฝ้าฝันเฝ้าเพ้อ ขอเบอร์เธอหน่อยได้ไหมมี ID ไลน์ฉันได้ไหมเธอ
ไม่ให้
ดวงจันทร์ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่ว่าดวงใจพี่ที่เป็นของเธอ
ป้าเยอะจริง
มันเบอร์ว่ารักแทน แบบว่ารักเธอ
ๆต้องมาลีลาเยอะออกไปเดี๋ยวนี้ ไอ้โรคจิต
แต่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจอย่าเพิ่ง bye bye แล้วเดินไปจากผม หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดขืนคมถ้าคุณฟังผม อะไรนะ อะไรนะแม่ แม่มองผมหล่อเนี่ยแม่เมาหรือเปล่านะ แม่ไม่เมาแต่แม่ไม่เหมือนเดิม นี่เขาเป็นเพื่อนกับเขาทรายเขาค้อนะ
อันนี้นี่เขาอะไรอ่ะ
เขาเมา Oh, I'm friend. No, no, no speak. I can.
แค่คุณฟังผม
จ๋า
ไปรับเหรียญกันลูกนะ ไปหยอดกระปุก
กำลังหาไปหยอดกระปุกพอดีเลยขอบคุณค่ะ
ชู
ค่ะ
ฉากนี้เล่นให้ยันแจ้ง
เล่นไปคนเดียวเถอะ
ยังไม่กดยัง อันน่ะ
จะได้
มีออกเดียวเอาแล้วมึง
ฮะ
เจนเป็นสะใภ้สุรินทร์รวยนะ
ขอบคุณ ขอบคุณ มาช่วยหน่อยสิ
อันนั้นมีกอดด้วยนั่นนะ มายิงกูอีก กูว่ากูเหินแล้วนะ
พี่มาช่วยหน่อย ขอบคุณค่ะ
เล่นกับแม่เขาหน่อยอันนั้นแน่นั่นแน่แม่หายไปที ถ้าแม่ไม่ให้ตี 3ผมง่วงแล้วนะ นั่นน่ะ ได้แล้วเว้ย
โอ๊ยเดี๋ยวมีหยิบกลับ พ่อไม่ให้ไม่เอาขอบคุณ
แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่ง bye bye แล้วเดินไปจากผม หยุดสักนิดอย่าเพิ่งคิดคืนคม ถ้าคุณฟังผมขอขอบเตียงครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับถูกแล้ว
จะลีลาอีกเยอะไหมเนี่ยหนีไป เอาเก็บ
อะไรนะ
เดี๋ยวข้างหลังอะเดี๋ยว
มายุให้หอมนางเอกหน้าเวทีใครอยากให้ผมหอมน้องเจนปรบมือเลยครับ
อ้าวแม่ นี่เขาจะปั้มหนูนะเนี่ย
ไม่รู้สถานเฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้ว ตี 4เลิกจัดไปโอ้แม่น้องสาวเอ้ย เพลงเมื่อกี้ไม่ work
นี่เขาจะปั้มหนูนะเนี่ย
เอ้ยชอบเพลงนี้โอ้แม่น้องสาวเอ้ย
ไปเล่นข้างล่างไป
แม่สาวหน้ามนแล้วจะหนีพี่ไปหนใดแม่พี่มาประสบ พบพัก นึกรักแล้วละนา
ลุมลาม
แก้วตาละแม่หน้านวลใหญ่แล้วพี่อยากใกล้ชิดสนิทกับเจ้าพี่อยากจะเข้าแล้วไปอยู่ใกล้ๆแล้วถ้าน้องจะถีบพี่ก็ไม่ถือโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะขอจับมือสักหน่อยได้ไหมตัวพี่เป็นคน ขยันอีกทั้งการงานนะพี่ก็เอาใจใส่พี่ก็เอาใจใส่สอดส่องประคับประคองรักใครอากาศหนาวนะพี่จะเฝ้ากอดน้องอากาศหนาวนะพี่จะเฝ้ากอดน้อง
แหม
อากาศร้อนนะพี่จะคอยพัดให้เวลาตัวน้องจะไปอาบน้ำพี่จะขอตามไปถูขี้ไคลเวลาตัวน้องอาบน้ำเสร็จ
แม่ขำสิ
พี่จะขอเช็ดตัวให้
ไม่ต้องเช็ดเองได้
พี่ขออย่างเดียวนะน้องรักพี่ขออย่างเดียวนะน้องรักอย่าให้พี่ซักกางเกงใน
แม่ที่ก็ตามจังเลย น่าเกลียด
ตัวพี่นี่มีของขลังพ่อเขาได้สั่งสอนไว้พ่อสั่งสอนไว้ของขลังไม่ใช่เสียเรื่องลูกเรื่องเมียนะก็เป็นเรื่องใหญ่พี่เป็นสามีก็ต้องนอนข้างขวาน้องเป็นภรรยาก็ต้องนอนข้างซ้ายพี่จะจับพี่จะจ้อง
อย่านะ
พี่จะจับพี่จะจ้องจะจับจะจ้องจะจับจะจ้องจะจับจ้องจะจับจะจ้องก็อยู่ในห้องก็ไม่เป็นไรข้อสำคัญและกี่ตอนเข้ามุ้งน้องจ๋าอย่านุ่งกางเกงใน
น่าเกลียด
พี่ชอบ
โรคจิต
กลางคืนขอร้องกัน กลางวันก็นุ่งได้ กลางคืนขอร้องกัน กลางวันก็นุ่งได้เวลายามว่างที่ห่างทุนหัวกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวแน่เล่นอะไร โดนกูนี่มาทางกูก็โดนกู เวลายามว่างที่ห่างทุนหัวกี่ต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 ัวก็นุ่งเข้าไปหากแม่ไม่ยอมไม่ตามไว้ หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวให้เดี๋ยวเต้นมันๆเลย หนุ่มฟ้อ หล่อเฟี้ยวมาผมคนเดียวรู้หล่อจริงนะเนี่ย เมื่อวานเว้นไปสุรินทร์เมื่อวานเว้นไปสุรินทร์มาเจอยุพิน บินไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เอ้ย